สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกามาเรียนดนตรีของครูนุชกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันหน่วยที่สามค่ะ หน่วยที่สามการเรียนรู้บทนี้ก็คือเครื่องดนตรีสากลค่ะ อ่า เครื่องดนตรีสากลนะคะ มีประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร ประวัติความเป็นมาของเครื่องดนตรีสากลนะคะ ก็คือเครื่องดนตรีสากลนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวตะวันตก ซึ่งชาวตะวันตกเนี่ยค่ะ เป็นผู้คิดแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อนำไปใช้บรรเลงในโอกาสต่างๆ แล้วก็นำคำพูดที่ใช้เหล่านั้นเนี่ยค่ะ ไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แล้วก็มาดัดแปลงระดับเสียงเหล่านั้นเนี่ยค่ะ จนเกิดเป็นทำนอง แล้วก็นำไปร้องที่ในโบสถ์ ต่อมานะคะ ได้มีการบันทึกทำนองเพลงเหล่านั้นเนี่ยค่ะ เป็นตัวโน้ต แล้วก็พัฒนาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบัน ในหน่วยการเรียนรู้บทนี้นะคะ เด็กๆต้องสามารถแบ่งประเภทเครื่องดนตรีสากลได้ว่ามีกี่ประเภท แล้วก็ในแต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในแต่ละประเภทเนี่ยเราจะนำไปใช้ได้อย่างไร ซึ่งในวันนี้ครูนุชจะให้เด็กๆอะค่ะ เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอกันนะคะ เรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอบ้าง เด็กๆจะได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เราเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
พูดถึงเครื่องดนตรีสากลแล้วเราแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทนะยกมือมา ห้า ประเภทนะครับ ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ประเภทที่หนึ่งเลยก็คือได้แก่เครื่องลิ่มนิ้ว ยกตัวอย่างเช่น เปียโนนะครับ นักเรียนเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับเปียโนอ่าเปียโนนี้ถ้าเป็นเปียโนที่นักเรียนเคยเห็นเนี่ย มันใช้ไฟฟ้าไหมครับ ไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันจะมีกลไกภายในตัวเครื่อง วิธีการเล่นแล้วคือต้องใช้นิ้วกดลงไปที่ลิ่มนิ้วสีขาวดำเห็นในภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีเปียโนเนี้ยพอเราใช้นิ้วกดลงไปหรือเคาะลงไปที่ลิ่มนิ้วสีขาวดำมันจะมีกลไกภายในตัวเครื่องนะครับ นักเรียนลองเออสมัยนี้ก็ไม่มีพิมพ์ดีดซะด้วยนะ มันจะมีค้อนตอกอยู่ข้างใน ตอกกับอะไรครับ ไปตอกกับเส้นลวดที่ขึงตึงอยู่ภายในตัวเครื่องทำให้เกิดเป็นเสียงโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้านั่นเองอ่าเครื่องดนตรีเปียโน เรากดลงไปที่ลิ่มสีขาวดำเห็นไหมครับ ลิ่มสีขาวดำเพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีลิ่มนิ้ว เทคนิคการจำเลย ถ้านักเรียนเห็นเครื่องดนตรีชิ้นนั้น หรือเครื่องนั้นมีลิ่มนิ้วสีขาวดำอย่างเช่นเปียโน มีอะไรอีกล่ะ แอคโคเดียนเคยเห็นไหมครับ ก็ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเหมือนกันแอคโคเดียนนะครับก็มีลิ่มนิ้วสีขาวดำเหมือนกันแม้กระทั่งเมโลเดียนที่นักเรียนบางคนเคยอาจเล่น ในสมัยอนุบาล หรือในช่วงประถมตอนนี้ก็ได้นะครับนั่นก็คือเครื่องลิ่มนิ้วเหมือนกันครับนี่คือหลักวิธีการจำง่ายๆเลยถ้ามีลิ่มนิ้วสีขาวดำนั่นคือเครื่องลิ่มนิ้วนั่นเองครับ ต่อไปประเภทที่สอง เครื่องสายเออเครื่องสายเป็นยังไง อ้าวเครื่องสายนี่ดูง่ายเลยครับ ก็มันก็มีสายสิเออไม่น่าถามถ้าเครื่องดนตรีชิ้นไหนมีสายที่ขึงตึงไม่ว่าวิธีการเล่นจะเป็นการดีดหรือสี ยกตัวอย่างการดีดก่อนนะครับอย่างเช่นกีตาร์นี่เป็นขวัญใจที่นักเรียนอยากจะเล่นเป็นหลายๆคนนะครับกีตาร์ใช้วิธีการดีด กีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์โปร่งหรือเป็นเบสไฟฟ้าอันนี้ก็จัดเป็นเครื่องสายเหมือนกันประเภทดีดนะครับส่วนประเภทสีนั้นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่น ไวโอลินนั่นเองมีไวโอลินวิโอลาเชลโลแต่ละเครื่องนั้น ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับทำให้เสียงนั้นมันเกิดขึ้นมา แตกต่างกันนั่นเองนะครับ ต่อไป เป็นเครื่องดนตรีประเภทที่สามครับสากลนะครับได้แก่ประเภทเครื่องตีกระทบนั่นเองครับ ประเภทที่สามแล้วนะครับเครื่องตีกระทบนั้นมีเยอะมากครับ โดยเฉพาะ กลองชุดนี่อยู่ในวงสตริง นักเรียนหลายคนใฝ่ฝันอยากจะตีเป็นอยากจะเล่นเป็นนะครับมีกลองชุดมีอะไรอีกล่ะมีเอ่อบองโก้ มีทัมบูลินอันนี้ก็เป็นเครื่อง ตีกระทบเหมือนกันนะครับยังมีกลองเบสดัมนะครับที่อยู่ในวงโยธวาทิตกลอง snare นะครับไม่ว่าจะเป็นฉาบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นเครื่องดนตรีประเภทนั้น มีวิธีการเล่นโดยการเคาะตีลงไปทำให้เกิดเสียงไม่ว่าจะเป็นด้วยวัตถุหรือด้วยมือแสดงว่าเครื่องดนตรี เครื่องนั้นคือเครื่องอะไรครับเครื่องตีกระทบนั่นเองจำง่ายไหมครับตอนนี้เรามาสามเครื่องแล้วนะครับได้แก่เครื่องลิ่มนิ้ว เครื่องสายแล้วก็เครื่องตีกระทบยังเหลืออีกสองประเภทครับ ประเภทต่อไปประเภทที่สี่นะครับ ได้แก่ เครื่องเป่าลมทองเหลืองโอ้มีเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นทรัมเป็ตทรอมโบน เมโลโฟนยูโฟเนียมทูบาโอ้โหเยอะมากมายเลยแล้วเราไม่รู้จักชื่อเครื่องดนตรีชิ้นนั้นน่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องดนตรี ประเภทนี้มันอยู่ในกลุ่มไหนยังไงมีหลักวิธีการจำครับยกตัวอย่างมาก่อนชิ้นแรกนะครับเครื่องดนตรีเครื่องแรกครับ ทรัมเป็ตครับ นักเรียนสังเกตไหมครับว่า ปากเป่าหรือเป่าเมาส์เป่าเมาส์พีซของมันเนี่ย เป็นโลหะ เป็นทรงทรงกลวยหรือทรง ปากก็จะเป็นทรงกลม ดูในรูปนะครับ เป็นโลหะ นี่แหละครับถ้านักเรียนเห็นดนตรีเครื่องนี้มี ปากเป่า เป็นรูปร่างแบบนี้ นักเรียนอาจจะไม่รู้จักชื่อเครื่องดนตรีชิ้นนั้นแต่ว่านักเรียนสามารถแยกประเภทได้แล้วครับว่า เครื่องดนตรีเครื่องนี้จัดอยู่ในประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลืองนั่นเองครับ ง่ายไหมครับ
Okay.
ประเภทที่สี่นี้ ส่วนประเภทที่ห้านะครับ นักเรียนต้องตั้งใจฟังนะครับประเภทที่ห้าสุดท้ายนี้คือเครื่องเป่าลม ไม้นั่นเองครับหรือวูดวินนะครับเครื่องเป่าลมไม้นี้เราจะ แยกมาเป็นสองชนิดครับคือชนิด ขลุ่ยกับชนิดปี่ มาดูชนิดขลุ่ยก่อนครับชนิดขลุ่ยนี้ได้แก่ฟลุต พิคโคโลยกตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับว่า มันจะไม่มีลิ้นเป่า มันจะใช้ลมเป่าผ่าน รูท่อลงไปเหมือนคล้ายๆขลุ่ยไทยนะครับเราเลยจัดเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ ชนิดนี้อยู่ในชนิดขลุ่ย ส่วนชนิดปี่นั้นแยกมาเป็นสองลักษณะครับได้แก่ปี่ลิ้นเดี่ยวและปี่ลิ้นคู่ เรามาพูดถึงปี่ลิ้นเดี่ยวก่อน ประเภทปี่แล้วนะครับอย่างงงนะครับประเภทปี่ของเครื่องเป่าลมไม้นะครับ ประเภทปี่ของเครื่องเป่าลมไม้ประเภทลิ้นเดี่ยวชนิดลิ้นเดี่ยวนะครับชนิดลิ้นเดี่ยวนั้นได้แก่แซกโซโฟนนะครับตระกูลแซกได้แก่แซกอัลโต้แซกเทนเนอร์แซกบาริโทน แซกโซฟาโนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก่อนละกันนะครับ ดูที่ปากเป่าครับหรือกำพวดของเขานะครับจะมี ลิ้นข้างใต้เป็นลิ้นไม้ไผ่ ไม่ใช่ไม้ไผ่ไทยนะครับเป็นไม้ไผ่จากเมืองนอกนะครับที่เขาผลิตออกมา ไว้สำหรับเครื่องดนตรีชนิดนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีกำพวดสีดำแล้วก็มี ลิ้น ไม้ไผ่อยู่ข้างใต้มีเข็มขัดรัด ไม่ให้ลิ้นมันหลุดออกจากกำพวด นั่นแหละครับถ้านักเรียนเห็นเครื่องเป่า ชนิดนี้เป็นกำพวดสีดำแบบนี้หรืออาจจะเป็นบางบางชนิดอาจจะเป็นโลหะก็ได้แต่ว่ามีลิ้นเป่าอยู่ข้างใต้เป็นรูปร่างแบบนี้ แสดงว่าเครื่องตี ชนิดนี้จัดอยู่ในเครื่องเป่าลมไม้ชนิดปี่ลิ้นเดี่ยวครับ พูดถึง ชนิดปี่ลิ้นคู่ล่ะที่เป็นเครื่องเป่าลมไม้ ได้แก่บาซูนโอโบครับ ลิ้นของเขานั้นจะเป็นลิ้นคู่ ดูในภาพครับแต่เครื่องดนตรี พวกนี้นะฮะจะ หาดูได้ยากเพราะว่าบางโรงเรียนก็ไม่ได้ใช้นะครับจะมีดังภาพนะครับ ยกตัวอย่างมาแค่นี้ก่อนนะครับ
เด็กๆทราบไปแล้วนะคะว่าเครื่องดนตรีสากลเราแบ่งประเภทออกตามหลักของการทำให้เกิดเสียงหรือว่าวิธีบรรเลงนะคะในห้าประเภทก็คืออะไรบ้างอ่ะนับหนึ่งก็คือเครื่องลิ่มนิ้ว สองก็คือเครื่องสาย สามก็คือเครื่องตีกระทบ สี่ก็คือเครื่องเป่าลมทองเหลือง ห้าก็คือเครื่องเป่าลมไม้นะคะรู้แล้วว่าเราแบ่งประเภทของเครื่องดนตรีสากลได้เป็นห้าประเภท ทีนี้ เมื่อเรียนรู้เสร็จแล้วเราก็มาถึงใบงานกันค่ะ ในการเรียนรู้เรื่องเครื่องดนตรีสากลวันนี้นะคะ ใบงานของคุณนุ่นก็คือให้เด็กๆแบ่งประเภทเครื่องดนตรีสากลให้ถูกต้องค่ะ ทำใส่สมุดนะคะ นำมาส่งในวันเปิดเรียน อย่าลืมทุกคลิปทุกหน่วยการเรียนรู้เรามีการบ้านทุกๆครั้งเลย สำหรับในวันนี้ให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนดนตรีนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็ ขอบใจเด็กๆทุกๆคนค่ะ เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ